สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า อยู่สวนคือเก่า บ่ได้ห่างหายไปไส ชมสวน เบิ่งพู้น สะออนดอกไม้คุณยาย สะออนดอกไม้ ดอกไม้งามกะด้อ เบิ่งพู้น อ้อมสระมีแต่ดอกทานตะวัน อากาศดีดีมื้อนี้ แต่อากาศมันยังหนาวอยู่เลยมื้อนี้เนาะ อากาศยังหนาวอยู่ เขาว่ามันสิฮ้อนแล้วเด้ ฮ้อนจะฮอดสิ้นเดือนเมษา มันสิฮ้อนใส่สงกรานต์บ่ มันสิฮ้อนใส่สงกรานต์ แต่ตอนเช้านี่อากาศยังหนาวอยู่ อากาศยังหนาวอยู่เลย ชมสวน มะเขือม่วง มะเขือยาว มะเขือม่วง ป๊า ยอดอันนี้ เบิ่งยอด ยอดสะอม มีแต่ยอดบักใหญ่บักใหญ่ ตาสะออน ตาสะออน เบิ่งพู้น ดอกทานตะวัน อ้อมขอบสระหนึ่ง สวยงามทีเดียว อากาศดีเด้อ เช้านี้เด้อ อยู่สวนคือเก่าพี่น้องจ้า เก็บของไปขาย ผักหอมป้อม หอมป้อมก็ใหญ่ละ หอมป้อมก็ใหญ่แล้ว เต็มแปลง เต็มแปลง หอมป้อม อันนี้ก็หอมป้อมได้ แปลงนี้ก็ได้ แปลงนี้ก็หอมป้อม เบิ่งพู้น อันนี้ก็หอมป้อม อันนี้ใบโหระพาตัวนี้ โหระพา อันนี้ก็โหระพากับหอมป้อม อันนี้มะกอกน้ำ เบิ่งดอกทานตะวันนี่ อ้อมสระคุณยาย คุณยายปลูกทานตะวันงามงาม หาเก็บของคือเก่า เก็บของไปตลาดเหมือนเดิม ไปเบิ่งหมากอันนี้ หมากปางหวาน หมากปางหวาน น้องพลอยกับณลินมาห่อมะม่วง ห่อมะม่วง ห่อมะม่วง หมากปางหวานนะคะ รสอร่อย เนี่ย หมากปางหวาน หมากปางหวานสุกเต็มต้นเลย บ่ได้อึดของอยู่ของกิน มีทุกอย่าง สดๆ จากต้นเลย หมากปาง หมากปาง <laughs> โอ้ สิไปเก็บไอ้นั่น สิไปเก็บอันผัก อันนี้ก็หมากหม่อน หมากหม่อน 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 บ่อึดแต่ของกินพี่น้องจ้า อันนี้สิเป็นดอกอยู่บ่ปีนี้หมากเงาะนี่ ว่าสิพาไปเบิ่งดอกทุเรียน ยังบ่ได้ไปเบิ่งอยู่ ดอกทุเรียน ดอกทุเรียน ทุเรียน อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรเอ่ยคะ อันนี้คือหมากมังคุด ดกอยู่ได้ต้น มังคุด มังคุด เดินชมไปเรื่อยๆ บ่ได้อยู่กับที่ เบิ่งนะ ยอดชะอม เดินชมไปเรื่อยๆ ไม่ได้อยู่กับที่นะคะ เพราะว่าของกินเยอะมาก อ๋อ หมากไฟ หมากไฟ หมากไฟนะคะ หมากไฟ ป๊า เต็มต้นอะยะ หมากไฟ พี่สังคือดกแท้ สองต้นพุ้นใดนี่ โห ต้นพุ้น ต้นพุ้นกะดกพุ้น ต้นพุ้นกะดก พิลึกพิลือ สิไปหาแหนงหน่อไม้ไปแกะขาย พิลึกแล้วบ่ เย้ย กล้วยน้ำว้า โห ต้นนี้ก็ได้ สะออน สะออนหมากไฟ ไปหาหน่อไม้ก่อน เก็บบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ เบิ่งกะบ่ทั่วดอกแต่ละมื้อแต่ละเว็น มนิสาจะขออนุญาตแล้วนะคะ มนิสา ตกหลุม ขออนุญาตเก็บของก่อนนะคะ มันสิอันสาย เก็บของสายมันอันฮ้อน ฟ้าวเก็บของก่อนเด้อ เบิ่งพุ้น สิเอาแหนงหน่อไม้ไปขาย สิเอาแหนงหน่อไม้ไปขาย แหนงหน่อไม้ พุ้นนะ นกฮ้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า เก็บบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ สวนมนิสา คลิปนี้สวัสดีค่ะ